สวัสดีครับ
เอาคุยกับป้ามา
รายงานตัวเนาะ มาชม ร้านอาหาร ในคลองครับร้านอาหารในคลอง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเดี๋ยวที่ เอา ถอดรองเท้าตรงนู้นแหละแล้วก็เอารองเท้าไว้ตรงนู้น โอ้ร้านอาหารในคลองนะเนี่ยร้านอาหารในคลอง เท่อย่างเท่เลย <laughs> น้ำไหลลิ่นๆๆเลยนะครับ นี่ น้ำใสด้วยเป็นทรายด้วยนะเนี่ย โอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดมากๆเลย น้ำใสเลยไหลเย็นด้วย เด็กๆมาสามารถเล่นได้เลย โอ้โห มีกอไผ่ใหญ่ๆด้วย ปรับความเย็นเย็นดีมากครับ นี่พระเอกครับถ้าไม่มีคนนี้ไม่ได้มานะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีคนนี้ไม่ได้มาเลย โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด มีสองร้านนะครับ อยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝั่งคลอง เอ้ยอยู่คนละฝั่งถนน แต่ก็คลองเดียวกันนู่นร้านหนึ่ง สุดยอดมากสุดยอดมาก โอเคคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ